สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้นำคนใหม่ของเหล่าสี่จักรพรรดิหลังจากนี้นี่คือกลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปเริ่มเนื้อหากันก็ต้องขอเตือนไว้เช่นเคยนะว่าเนื้อหาในคลิปนี้นั้นเป็นแค่การวิเคราะห์มังงะเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้น่าอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยเนื้อหาวันพีชในปัจจุบันในภาควาโนะและเห็นนะว่าการต่อสู้ของฝ่ายหมวกฟางในภาควาโนะนั่นคือการต่อสู้ไคโดและก็บิ๊กมัมเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าการต่อสู้ในภาควาโนะเพียงแค่ภาคเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้ตัดสินรวบยอดระหว่างภาคโฮเค้กและภาควาโนะเลยนะฮะ และนั่นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดนั้นพ่ายแพ้ลงในภาคนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวน่าสนใจสองอย่างที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้อาจจะได้การผู้นำของกลุ่มไคโดและกลุ่มบิ๊กมัมก็เป็นได้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกไว้นะว่าอีกไม่นานจอยบอยนั้นก็จะกลับมาแล้วก็เรื่องราวที่หนวดขาวนั้นบอกนะว่าถ้าเกิดมีคนเจอวันพีชเนี่ย หลังจากนั้นรัฐบาลโลกนั้นจะต้องเจอเข้ากับสงครามใหญ่ และด้วยคำพูดพวกนี้ของหนวดขาวนั้นก็จะมีน้ำหนักเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวของสกิโอเด้งที่เขานั้นรู้เรื่องราวนะว่าในอนาคตจอยบอยนั้นจะกลับมาแล้วคนที่สามารถเอาชนะไคโดได้นั้นก็จะปรากฏตัวขึ้นเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในเนื้อเรื่องวันพีชเนี่ยมีเหล่าคนที่รู้เรื่องราวในอนาคตอยู่มากมายพอสมควร และนั่นก็เท่ากับว่าการต่อสู้ที่หนวดขาวนั้นพูดถึงเนี่ยมันก็คงจะเกิดขึ้นจริงหลังจากที่ได้เจอวันพีช และนั่นก็น่าจะเท่ากับว่าในท้ายที่สุดลูฟี่เนี่ยยังไงพวกเขานั้นก็ต้องต่อสู้กับรัฐบาลโลกหลังจากนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกลูฟี่นั้นต้องมีนอกจากความแข็งแกร่งและความสามารถในการต่อสู้เนี่ยนั่นก็คือพรรคพวกเราพันธมิตรและดูเหมือนว่าในตอนนี้ก็จะมีการปูเนื้อเรื่องให้กลุ่มบิ๊กมัมและกลุ่มไคโดเนี่ยอาจจะได้เป็นพันธมิตรหรือว่าร่วมมือกับลูฟี่ในอนาคตนะฮะเพื่อที่จะต่อสู้กับรัฐบาลโลกโดยที่มีความเป็นไปได้สองอย่างนั้นคือแบบแรกนั่นคือไคโดและก็บิ๊กมัมเนี่ยถูกจัดการในภาควาโนะและพวกเขาอาจจะตายแล้วก็เสียชีวิต และหลังจากนั้นกลุ่มไคโดและกลุ่มบิ๊กมัมเนี่ยก็จะสูญเสียกัปตันที่เป็นจักรพรรดิไปใช่ไหมฮะ และนั่นก็อาจจะหมายความว่าพวกเขาในตอนนั้นก็อาจจะไม่ใช่จักรพรรดิอีกต่อไป แต่ว่าด้วยความที่ว่าตั้งแต่เนื้อเรื่องในภาคโฮเค้กไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของซันจิกับพุดดิ้งหรือแม้กระทั่งลูฟี่และก็คาตาคุริที่ถึงแม้พวกเขานั้นจะต่อสู้กันแต่ก็ดูเหมือนว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นพวกเขานั้นจะมีมิตรภาพต่อกันมากกว่า และด้วยความที่ว่าเนื้อหาก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าเหล่าลูกๆบิ๊กมัมแต่ละคนตอนที่บิ๊กมัมนั้นตกน้ำไปเนี่ยแทนที่พวกเขานั้นจะเป็นห่วงบิ๊กมัมแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยกลับเป็นการโต้เถียงกันนะว่าใครกันจะเป็นกัปตันคนใหม่เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดบิ๊กมัมตายไปเนี่ยมันก็น่าจะมีลูกๆหลายคนที่ไม่ได้รู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้ ส่วนทางด้านไคโดในตอนนี้เขานั้นก็พยายามฆ่าตัวตายมาตลอดใช่ไหมฮะ แถมด้วยพลังของทามาก็เลยทำให้เหล่าลูกน้องไคโดส่วนใหญ่เนี่ยย้ายฝ่ายมาอยู่ข้างลูฟี่เกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าสมมติไคโดและก็บิ๊กมัมเนี่ยตายในสงครามวาโนะมันก็หมายความว่าในอนาคตเนี่ยทั้งกลุ่มไคโดและกลุ่มบิ๊กมัมน่าอาจจะกลายเป็นพันธมิตรนะฮะของกลุ่มหมวกฟางในการต่อสู้กับรัฐบาลโลกก็เป็นได้ แต่ว่าในที่นี้นี่ก็จะมีอีกหนึ่งความเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ นั่นก็คือหลังจากนี้ทั้งไคโดและก็บิ๊กมัมเนี่ยอาจจะพ่ายแพ้แล้วก็มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมาช่วยเหลือลูฟี่ในการต่อสู้กับรัฐบาลโลกในภายหลัง ซึ่งนั่นก็เพราะว่าการต่อสู้ของลูฟี่แต่ละภาคเนี่ยเราก็จะแทบไม่เห็นเลยนะว่าลูฟี่จะฆ่าศัตรู และถึงแม้ว่าไคโดนั้นจะพยายามฆ่าตัวตายมาตลอดก็ตามเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าหลังจบการต่อสู้ในครั้งนี้ลูฟี่เนี่ยจะต้องฆ่าไคโดหรือว่าพวกเขาเนี่ยต้องต่อสู้กันจนตาย และด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าไคโดและก็บิ๊กมัมเนี่ยมีความฝันนั่นคือบิ๊กมัมเนี่ยอยากจะสร้างดินแดนนะฮะที่มีทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่ด้วยกันที่นั่น ส่วนไคโดก่อนหน้านี้ก็จะมีคำพูดที่เขานั้นบอกนะว่าเขานั้นคือคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ และนั่นก็เท่ากับว่าทั้งความฝันของไคโดและก็บิ๊กมัมเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการเป็นราชาโจรสลัดหรือว่าการตามหาวันพีชเลยสักนิด และก็อย่างการที่โรเจอร์ได้ไปเจอวันพีชแต่ว่าเขานั้นไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็พูดถึงจอยบอยขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่แน่นะว่าสมบัติและวันพีชเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของที่ทุกคนนั้นสามารถใช้งานได้และเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีชเนี่ยคงจะมีความเกี่ยวข้องกับจอยบอย และนั่นก็หมายความว่าทั้งไคโดและก็บิ๊กมัมเนี่ยสามารถทำความฝันให้เป็นจริงแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ได้เป็นราชาโจรสลัดเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าต่อให้พวกเขาทั้งคู่นั้นพ่ายแพ้ในสงครามวาโนะหรือว่าหลังจากนี้ลูฟี่นั้นกลายเป็นราชาโจรสลัดขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวพวกนี้มันก็ไม่ได้กระทบต่อความฝันของเขาเลยสักนิด แต่ว่าความฝันของพวกเขาโดยเฉพาะไคโดเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไคโดนั้นก็ต้องต่อสู้กับรัฐบาลโลกนะฮะที่เป็นผู้คุมอำนาจของโลกใบนี้เอาไว้ และเนื้อหาในตอนล่าสุดแล้วก็เห็นนะว่าคิงและไคโดเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นหมกมุ่นอยู่กับจอยบอยพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ลูฟี่นั้นกลายเป็นจอยบอยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงเข้าไปใหญ่ที่ทำให้หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าลูฟี่นั้นเอาชนะไคโดแล้วก็บิ๊กมัมได้สำเร็จในช่วงเวลาการต่อสู้ของฝ่ายลูฟี่และฝ่ายรัฐบาลโลกเนี่ยในตอนนั้นอาจจะมีพวกของไคโดแล้วก็บิ๊กมัมมาสมทบแล้วก็ช่วยเหลือลูฟี่ในการต่อสู้ในครั้งนั้นก็เป็นได้ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าไคโดและก็บิ๊กมัมนั้นจะมีโอกาสอยู่ฝ่ายเดียวกับลูฟี่หรือไม่ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ